สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Mccoy Auto Expert ค่ะ และแน่นอนวันนี้ใครที่กำลังมองหารถที่เรียกได้ว่ายอดนิยมมาก ๆ เลยเหมาะสำหรับสายลุยสายซิ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ยกขนของได้เยอะมากนะคะ ต้องนี่เลย Chevrolet Colorado นะคะ High Country สองจุดห้า วี จี ที ค่ะ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วย สี่ ล้อเกียร์อัตโนมัติด้วย เรียกได้ว่าเหมาะมาก ๆ นะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถขนของบรรทุกของเยอะ ๆ นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะแบบไฮโดรเจนค่ะ แล้วก็ไฟ Daylight แอล อี ดี ด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เซ็นเซอร์หน้าด้วย คันนี้นะคะเขามาพร้อมกับ ด้านข้างนะคะ เป็นไฟแบบ กระจกข้างแบบนี้นะคะ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกข้าง แล้วที่สำคัญแม็กด้วยแม็กใหญ่นะคะ ตัวนี้ สิบแปด นิ้วเลย rack หลังคาด้านบนนะคะ turn ของยกของบรรทุกของด้านบนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเบรก แอล อี ดี ที่สำคัญนะคะ มีเป็นกันชนเสริมหลังด้วยด้านนี้ เรียกได้ว่าเหมาะแล้วก็ครบอุปกรณ์ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มสำหรับผู้ที่ขนของยกของบรรทุกของหนักๆนะคะ ด้านหลังเขาจะมีเป็นตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นตัวปิดเวลาเราขนของต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกันในในเรื่องของกันฝนกันเปียกกันลมกันแดดอะไรต่างๆได้นะคะ คือ จัดหนักจัดเต็มสำหรับฟังก์ชันในเรื่องของการขนของบรรทุกของที่สำคัญนะคะคุณจะเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยก็คือลอนต่างๆยังสวยงามอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ ข้างหลังบรรจุของได้ไม่ต้องกังวลเลย บรรจุของได้เยอะแล้วก็แน่นๆ อยากจะยกของขนของขนาดไหนเยอะขนาดไหนก็จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอเข้าไปดูด้านในก่อนเลย ตามมาได้เลยค่ะ มาดูภายในกันนะคะ ภายในตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะสำหรับท่านใดที่บางทีเราขนของอะไรอย่างเงี้ยแบบเตือตัวเลอะอะไรต่างๆ ก็คือไม่ต้องกลัวเลย ตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้ง่ายแน่นอนนะคะ เพราะเป็นสีดำด้วย แล้วก็จะมีโลโก้ High Country ตรงนี้นะคะ ตรงขอบประตูแบบนี้ก็จะให้ความแบบว่า ดูมีกิมมิกนิดนึงนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถปรับอะไรต่างๆ ผ่านพวงมาลัยได้เลย ตัวจอนะคะจะเป็นตัววิทยุจอ แอล ซี ดี ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คันนี้เนี่ยเขาสามารถปรับจาก แรงขับเคลื่อนจาก สอง ล้อเป็น สี่ ล้อได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะหมุนเวลาเราจะขึ้นเขาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถหมุนตรงนี้ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ที่สำคัญนะคะ เราทำได้ง่าย ๆทำให้เราเนี่ยบางทีเป็นผู้หญิงขับ แต่อยากจะขับขึ้นเขาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกังวลทางลาดชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถปรับด้วยมือเพียงนิ้วสัมผัสได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์ครบครันแล้วคือฟิลอะแอบสงสัยนิดนึงว่าเขาขับ ขับระยะเท่าไหร่เพราะว่ารถคือใหม่มากไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะคะแล้วก็ไม่มีการเลอะอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยรถกระบะจะมีความแบบว่าเลอะเยอะเลอะง่ายเพราะว่าผู้ใช้ก็จะเน้นขนของใช่ไหมคะแต่อันนี้คือสภาพภายในยังนิ่งๆแอร์เย็นฉ่ำมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างค่ะด้านหลังนะคะตัวนี้ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เหมือนกันนะคะสามารถเปิดคนคนที่ผู้โดยสารด้านหลังสามารถเปิดประตูด้านหลังเพื่อขึ้นลงได้เลยมีสาย belt มีที่นั่งข้างล่างเอ่อตรงกลางนะคะสามารถที่จะพับลงมาเพื่อเป็นที่วางแก้ววางของต่างๆได้ด้วยนะคะและในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีสำหรับผู้นั่งข้างหน้าเหมือนกันนะคะเป็นที่วางแก้วต่างๆนะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะประมาณนี้ที่สำคัญเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้สบายมากนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลอื่นๆกันต่อเลยค่ะ ด้านหลังนะคะเขาจะมีที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะสามารถเปิดมาได้เลยอันนี้ยังมีของเดิมๆครบครันพร้อมใช้งานนะคะสำหรับตัวเบาะเนี่ยก็สามารถที่จะยกขึ้นได้สบายๆเลยนะคะสะดวกผู้หญิงสามารถใช้ได้แล้วก็ตัวนี้จะมีที่เกี่ยวก็สามารถนำมาเกี่ยวกับตรงตรงนี้ได้เลยนะคะตรงที่รองคอได้เลยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆกันเลยค่ะเรามาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน cc ดูราแม็กเกียร์อัตโนมัติสามารถที่จะสตาร์ทจากนอกรถได้ คืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะเพราะว่าตอนนี้โอ้โหอากาศร้อนมากบางทีจอดรถไว้นานๆนะคะไม่ต้องกังวลเลยสามารถที่จะใช้รีโมทในการสตาร์ทรถก่อนที่เราจะถึงตัวรถได้เลยสตาร์ทรอไว้ warm รอไว้ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไปที่สำคัญนะคะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวใช้งานมาแล้วเพียงแค่ เก้าหมื่น นิดๆโลเท่านั้นเองโอ้โหสวยนิ้งฟังก์ชันครบจัดเต็มอุปกรณ์อะไรต่างๆช่วย support ในเรื่องของการขนย้ายไม่ว่าจะบรรจุคนบรรจุของนะคะก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยที่สำคัญนะคะคู่มือกุญแจสำรองมีให้ครบเลยค่ะราคาวันนี้โอ้โหถูกแสนถูกนะคะเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองราคานี้หาที่ไหนไม่ได้ต้องที่ Mccoy Auto Expert เท่านั้นค่ะเอาล่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่วันนี้อยากจะให้ลูกค้าได้รับชมได้รับฟังกันแบบจุใจเปิดทุกซอกทุกมุมให้ลูกค้าไขข้อสงสัยสนใจยังไงรีบติดต่อมาได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ